โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ผมโดนออฟก๊อตนะครับก็วันนี้ผมจะมาแบบว่าซอยจุเนื้อแซ่บละกันเนาะแต่ว่าแบบคนอยากดูคลิปกินอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมว่ามาแบบซอยจุเลยละกันนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยผมมากับพี่ผมอีกสองคนไปเดี๋ยวพาไปรู้จักพี่เขากันเลยนะครับ มาดิเฮียเดี๋ยวกูต่อย โอเคครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ชายของผมทั้งสองคนแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารู้จักกับพี่คนใส่แว่นก่อนเลยนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผมบักเงาะครับผม
แบบว่าบักเงาะนะครับนี่เพื่อนผมเอ้ยพี่ผม <laughs> ก็แบบว่าเป็นพี่ผมนะครับมาจากช่องไหนครับเนี่ย
เป็นเพื่อนเลยไอ้สัตว์ โอเค บึงชนังซิต้า
เฮ้ย
ซิตู้
เฮ้ย
ซิตี้
เฮ้ย
ถูกแล้วไอ้เหี้ย
ก็ถูกแล้ว ก็ถูกแล้วนะครับอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ธนาธร
เฮ้ย
ธนรธร
เฮ้ยธนากรเฮ้ย เฮ้ย ถูกแล้ว
มั่วไปเลยไอ้เหี้ยเล่นมั่วหมดเลยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอเค ก็แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินซอยจุนะครับไปที่แบบกลางนาเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นแบบซอยจุกลางนา
เดี๋ยวขออนุญาตไปจับวัวกันแป๊บนึง เพราะว่าเราต้องกินกันแบบสดๆ
ใช่สดคือแบบสดต้องสดจริง
ครับเป็น พี่ญาติยังดิ้นอยู่เลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในนาเลยแล้วกันนะครับทุกคน
โอเคไปปิดกล้องเดี๋ยวเราไปในนา
ไป
โอเคครับผมตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมไอ้น้องโดน
พร้อมละ ครับ
ตอนนี้จุพร้อมแล้วมีทั้งจุดิบนี่ตากล้องมาดูใกล้ๆนะตากล้อง
มันมีจุดิบด้วย
นี่จุอันนี้อ่ะอันนี้อะไร
จุ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาอะไรเขาเรียกว่าเราจะมาทำอะไร
บึมบัมซัมเบ้
บุมบัมซัมเบ้
บึมบัมซัมเบ้ตามคอนเซปต์
ครับผม
อันนี้ก็คือแบบว่าเนี่ย มันยังไม่ตายเลยเฮียยังดิ้นอยู่เลย
สดนะไปดูซากวัวไหมมันเพิ่งฆ่าวัวไปเมื่อกี้
ขา พี่เปิดดีกว่าผมยังไม่เคยกินแบบเนื้อสดเลยคนดู
กิน ใครก่อนคนแรก
ผมเอง
อายุ่งอายุ่ง
อายุ
โอ้ย อร่อยไหม ไม่อร่อยเฮียมึงจะอื้อหือทำไมเนี่ย
ตามผมมั่ง
โอเค
เฮ้ยแป๊บนึง <laughs>
มี item ลับ item เด็ด
ใช่แบบผมกินแบบชาวญี่ปุ่นเลยนี่ข้าวปั้นนี่
เฮ้ยแต่พี่ปั้นเขาปั้นเป็นนะอ่ะไม่เชื่อมึงดูดิ เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ใช่ไหมแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยแล้วก็ อ่ะโอเค
นี่นะครับทุกคน กินแบบชาวญี่ปุ่น จ้ะเออกินมา
เป็นไงเค็มไหม
เค็ม เค็มมาก
ตาพี่มั่ง
เนื้อดิบก่อน
ฮะ
เขากินเนื้อดิบก่อน
เอาพี่กินเนื้อสุกไหมอ่ะเดี๋ยวต้องกินเนื้อดิบโอเคมา นี่ฮะคำใหญ่ๆคำโตๆน้ำจิ้มฮะ น้ำจิ้มเด็ดที่สุดใน3โลก 1 2 3
อร่อยไหม
ไม่พูด
ไม่พูด
เฮ้ย ของจำไม่จา
ก็คือแบบว่าอร่อยแหละ
อื
เอาแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศมั่งกินดิบเยอะละ กินน้ำเบื่อหลาดไง
ทำไมอ่ะ
กินสุกมั่งไง ไม่ได้อะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวกูจัดก่อนเลยไอ้ item เด็ดมาอันนี้ต้องใช้ item เด็ดแต่ว่าไม่ต้องให้เชฟญี่ปุ่นนวดละไอ้เหี้ยเค็มยิบหาย
แบบ medium rare นะ
มีน้ำลายเลย นี่แบบสุกกำลังพอดีแบบข้างนอกแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะมึงดูแล้วกัน
นี่ บักขี้เลื่อย
อืม
นี่ต้องกินอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้แบบมีวิธีกินใหม่มากินแบบแปลกใหม่ เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะโอป้าอันนี้ก็แบบผสมผสานไทยบ้านกับอีหลัง <laughs> ไทยบ้านกับแบบพวกแบบอินเตอร์นะครับ นี่เป็นสเต็กปกติผมกินแต่วากิวไงอันนี้ก็เลยแบบว่าซอยจุ ก็แบบจัดแบบฝรั่งเลยแล้วกัน แบบเต็มปากเต็มคำคำโตๆเงี้ย กูไม่แบบคอ
น้ำ
ไม่ชอบ เคยดูแบบว่าญี่ปุ่นไหมอิตาลากิมาส
อืม
เอาสุกมั้งพี่ดิบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย
โคตรอร่อยอร่อยเนาะ ปกติอยู่ชายแดนใช่ไหมเรา
ใช่
พูดเขมรได้ไหม
ได้นิดหน่อย
พูดไทยอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไอ้ไหลเนี่ย
แต่แม่งอร่อยจริงนะ
ดีดี
น้ำจิ้มแบบดีแบบของก็ครบจริง
โคตรดี
แบบกินอีสานมาเลยอ่ะจากอีสานบ้านนามาอยู่จันทร์
เอาจบเอาไม่ห้ามเลย
ลองได้แค่นี้แหละ
ครับ เนื้อครับอร่อยปากลำบากสับเปลือครับ
อร่อยปากลำบากสับเปลือครับ
มาเดี๋ยวกูก่อนเลยครับชิ้นนี้ จ้ะอิตากิมัส โคตรอร่อยอ่ะ
ว้าวอร่อย
แต่ผมนะครับ
เอาไอ้ เลอะหน้ากูหมดไอ้หน้า
ขอกันเลยของซื้อของขายแต่ผมชอบกินเนื้อย่างมากกว่านะทุกคนผมไม่ค่อยชอบอะไรดิบๆนะ แต่ไม่รู้ผู้หญิงชอบอะไรดิบๆเอาเข้าปากมั่วซั่ว แบบมันไม่สมควรกินอ่ะ
มานี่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  ป้อนตากล้องหน่อยตากล้องน้ำลายไหล ตากล้อง เอาผักเอาผักด้วย
เอาไปทั้งช่อเลยตากล้อง
เอาเร็ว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 
เร็ว
สดด้วยสดด้วย โอ้โห โอเคเดี๋ยววันนี้ อิ่มแล้ว
อิ่มละ
พอแค่นี้ก่อนเป็นจูที่โคตรอร่อยเลย
ใช่
ใคร เดี๋ยวใครสนใจน้ำจิ้มนะครับผมตำบ้านตาเนาะ
ใช่ตำ
บ้านตาอยู่บ้านมึงทางกลางครับผมสั่งได้เขาก็ไม่ได้จ่ายอีกแหละ
ซื้อก็มาเหมือนกัน
ถุงละ20 บาทถูกๆ
ถูกเลย
พากันไปตำนะครับผมที่ตำบ้านตาแล้วกันวันนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวพวกเรา3คนขอตัวเลียไปก่อนครับ
ลา
ขอตัวลาไปก่อน
อ่ะผมฟังผมก่อนก็คือถ้าม้าวิ่งกับแพะ
ถ้าม้าวิ่งกับแพะ
ถ้าลาวิ่งกับม้ายังไงลาก็ชนะรู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะลาไปก่อน
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
ไปไป